สวัสดีครับพบกับผมครับอู่ช่างนง ชัยวัฒน์สวิตกันทรวิชัยนะครับวันนี้เรามาดูแลนะครับรถมิตซูบิชินะครับสำหรับรถคันนี้นะครับมาด้วยอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับลูกค้าจอดไว้นะครับ เรามาดูสาเหตุกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ครับ ตอนนี้กุญแจ on ไม่ได้นะครับ ล็อกคอล็อกนะครับ แต่ไม่ดังนะครับ อาการนี้นะครับลักษณะนี้น่าจะมีไฟหายไปหนึ่งชุดนะครับ เรามาลองเช็คไฟกันครับผม
วันนี้มาทำที่ไหนครับช่าง
บ้านไหนผม
บ้านไทยเจริญ
บ้านไทยเจริญ
โอ้มานอกสถานที่
แมนครับ เราทำการตรวจฟิวส์นะครับฟิวส์ชุดนี้ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะครับ จะสังเกตได้นะครับ ชุดเมนชุดนี้นะครับไม่มีไฟมานะครับชุดกล่องฟิวส์ไม่มีไฟมานะครับ ปกติแล้วนะครับเส้นสีขาวต้องมีไฟมาครับตอนนี้ไม่มีไฟนะครับ ลักษณะนี้นะครับต้องมีไฟหายไปหนึ่งชุดนะครับ เรากำลังตรวจสอบอยู่นะครับ อ๋อครับตอนนี้เราน่าจะเห็นสาเหตุแล้วนะครับ
เฮ้ย
รถคันนี้นะครับน่าจะเคยซ่อมชุดฟิวบนมานะครับ มันขาดนะครับชุดฟิวมันขาดนะครับเราต้องทำการเปลี่ยนนะครับ
รอยเชื่อมครับ
รอยเชื่อมไม่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะนำอุปกรณ์มาเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วมาลองดูกันครับจะหายไหมครับ เราจะทำการ ครับ ถอดนะครับ อ๋อ
เนี่ย ให้รูปดิ
อ๋ออัดวิดีโอก็ได้
เอา 3 2 1
หนึ่ง ครับผมนะครับนี่คือสาเหตุนะครับของรถคันนี้นะครับที่ลูกค้าบอกว่าขับขี่มาแล้วนะครับ มาทำการจอดไว้สตาร์ทไม่ติดครับผมคิดว่ารถคันนี้น่าจะมีปัญหามานานนะครับมีการซ่อมมาแล้วนะครับไม่เปลี่ยนครับเดี๋ยวเราไปซื้อของมาเปลี่ยนกันนะครับผม
Let's go.
แน่นอนแบบนี้ ครับผมนะครับตอนนี้เราได้สินค้าตัวใหม่มาเรียบร้อยนะครับ ชุดที่เกิดการเสียหายนะครับ ทำการเปลี่ยนเรามาดูกันนะครับผม ฮอดขั้นตอน ตอนนี้นะครับเราได้ทำการเปลี่ยนฟิวส์เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาเช็คดูนะครับ มีไฟมานะครับ ทีนี้ตัวนี้ไปใส่บริถอดออกมันบ่มีนวะ
บอ
ไฟมาครบวงจรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการสตาร์ทนะครับ
ตอนนี้เปิดกุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจได้แล้วนะครับ
หลายพนักงานเลยพนักงานผักไว้ พ่วงแล้ว พ่วงยันมัน
แบตหมด
แต่บ่ดังนี่แบตเบิดแล้วติ
มันไฟมันชาร์จได้เพราะว่าเนี้ยมันหักมันไฟหมดแล้ว นะครับตอนนี้นะครับเครื่องยนต์ติดได้ปกตินะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับเผื่อจะมีประโยชน์กับทุกท่าน สำหรับผมอู่ช่างนงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เดี๋ยวต้องสตาร์ทไปจากเขา